M10 Booker มาถูกที่แต่ดันแจ้งเกิดผิดเวลา M10 Booker คือรถถังเบารุ่นใหม่ของกองทัพบกสหรัฐ ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ออกแบบมาเพื่อทำภารกิจยิงสนับสนุนทหารราบโดยเฉพาะ ชื่อ Booker ตั้งขึ้นเพื่อสดุดีทหารสหรัฐผู้กล้าในสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามอิรัก มันมีน้ำหนักประมาณ 40 ตัน ทำความเร็วได้ถึง 40 ไมล์ต่อชั่วโมง อาวุธหลักคือปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรปืนกล 7.62 และ 50 caliber พร้อมเกราะป้องกันรอบคันแบบ ERA แถมยังเคลมว่าสามารถขนส่งทางอากาศจากเครื่องบินได้ โครงการนี้เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 และเริ่มผลิตจริงในปี 2022 โดยวางแผนจัดหากว่า 500 คันให้กับกองทัพบกสหรัฐ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็พังพินาศในเดือนมิถุนายนปี 2025 เมื่อกองทัพสหรัฐประกาศยกเลิกโครงการ M10 Booker แบบสายฟ้าแลบให้เหตุผลว่าโครงการล้าสมัย ซ้ำซ้อนและไร้ประสิทธิภาพ แถมยังมีข่าวลือว่ารถถังรุ่นนี้ไม่สามารถขนส่งทางอากาศได้จริงตามที่โฆษณาไว้ และเจ็บกว่านั้น บริษัท General Dynamics ผลิตไปแล้วกว่า 88 คัน และกองทัพบกสหรัฐต้องสูญเสียเงินภาษีประชาชนไปกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ได้ใช้งานจริงเลย พูดง่ายๆก็คือรถถังที่เกิดมาถูกที่ แต่ดันแจ้งเกิดผิดเวลาสุดๆ นี่สินะที่เรียกว่า